สวัสดีครับ ชื่อธนโรจน์ ทิมเนติกุลครับ ชื่อเล่นชื่อโรจน์ครับ ความรู้สึกที่ได้มาเป็นไอดอลก็คือรู้สึกตื่นเต้นและดีใจครับ พอทดลองเล่นแล้วก็สนุกครับ ไม่ต้องโหลดแล้วก็เล่นง่ายด้วยครับ ก็สิ่งที่อยากฝากก็ให้ทุกคนเพื่อนๆมาเล่นเกม Touch ครับ แล้วก็ชวนโหวตโรจน์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพิพัฒน์กรประกอบผล ชื่อเล่นชื่อบาสนะครับ ความรู้สึกที่ได้มาเป็นไอดอลให้กับ Touch นะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับ รู้สึกว่า Touch เป็นเกมเต้นที่เข้าง่ายไม่ต้องโหลดแล้วก็สนุกมากครับ ก็อยากให้เพื่อนๆชวนกันมาเล่นเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นเกมเต้นที่ใครเล่นก็น่ารัก แล้วก็ไม่ต้องโหลดเข้าง่าย แล้วก็เล่นสนุกมากครับ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้บาสด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อาร์มนะครับ สหรัฐอ้อมชมพูครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเป็นไอดอลให้กับ Touch ครับ ก็รู้สึกว่าเกมสนุกครับ แล้วก็เล่นก็เพลินด้วยครับ ได้ฟังเพลงครับ ครับอาร์มก็อยากฝากให้เพื่อนๆนะครับ มาลองเล่นเกม Touch ดูนะครับ ก็เล่นแล้วเพลินนะครับ ก็อย่าลืมโหวตอาร์มด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มปิยมิตรอรุณศรีนะครับ รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกับ Touch Online ครับ ทดลองเล่นเกม Touch แล้วก็รู้สึกสนุกดีครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆครับ เพราะเกมนี้เล่นง่ายก็ไม่ต้องโหลดด้วย แล้วก็อย่าลืมโหวตอาร์มนะครับ